สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำหนังสือการ์ตูนเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องที่ชอบมากเลย ก็คือเรื่อง Vampire Knight ค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเล่มหนึ่งค่ะ ก็คือผู้เขียนผู้แต่งนะคะ ก็คือมาซึริฮิโนะค่ะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มงกตคอมิกนะคะ ก็คือตัวละครหลักๆในเรื่องนี้ก็จะมีสามตัวค่ะ ก็คือตัวสามคนนี้แหละค่ะ เนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่อง ก็มีชื่อว่าคนนี้คานาเมะคุรัน คนนี้ยูกิคุโรสึ และคนนี้เซโรคิริวค่ะ ก็คือคานาเมะคุรันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์ แวมไพร์เลือดบริสุทธิ์เนี่ยก็คือ จะสามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นแวมไพร์ได้ เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์เท่านั้นค่ะ ส่วนคนนี้ก็คือ ในตอนเริ่มเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เดี๋ยวตอนหลังๆพออ่านไปเยอะๆเนี่ยก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่รู้ว่ายังไงอยู่ๆถึงได้กลายเป็นแวมไพร์ อ่า ก็ต้องลองติดตามดูกันนะคะ ส่วนคนนี้เป็นชื่อเซโร่ เซโร่เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเป็นคนที่เกิดมาในตระกูล Vampire Hunter ค่ะ ก็คือ Vampire Hunter เนี่ยก็จะแบบว่า เอ่อ เป็นกลุ่มที่คอยปราบแวมไพร์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดแวมไพร์คนไหนเนี่ยทำ ทำอะไรผิดจนขึ้น list อย่างเงี้ยค่ะ พอขึ้น list Vampire Hunter เนี่ยก็ต้องไปปราบ แต่ว่าเขากลับโดนแวมไพร์กัดจนเป็นแวมไพร์ซะเอง ซึ่งเขาก็เป็นคนที่เกลียดแวมไพร์มาก เพราะว่าแวมไพร์เลือดบริสุทธิ์เนี่ยเคยฆ่าครอบครัวของเขาตายอะค่ะ แล้ว เนื้อเรื่องโดยทั่วไปนะคะ ก็จะแบบสนุก สอดแทรกแบบว่าเป็นเรื่องลึกลับอะไรประมาณนี้ค่ะ แบบจะมีเรื่องอดีตให้ตามหาโดยตัวนางเอกยูกิเนี่ย ก็จะตามหาอดีตของตัวเองว่า เอ๊ะ ทำไมถึงจำเรื่องตอนเด็กๆไม่ได้เลย ทำไมยูๆถึงได้แบบมาเรียนที่นี่หรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ ภาพโดยทั่วไปก็จะแบบเป็นการ์ตูนแนวผู้หญิงผู้หญิงนะคะ แต่ว่าผู้ชายก็อ่านได้ค่ะ แบบภาพข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ การ์ตูนตาหวานสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดยรวมแล้วก็สนุกนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบเรื่องนี้มาก ก็เลยอยากจะลองแนะนำดูนะคะ ถ้าตอนนี้ก็มีออกมา สิบสี่ เล่มค่ะ แต่แบบเป็นแอนิเมชันก็มีเป็นสองภาค ภาคละ สิบสาม ตอนมั้ง เออ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือ ก็อยากจะแนะนำให้ลองอ่านกันดูนะคะ เพราะว่าสนุกมากเลย ก็เลยชอบค่ะ ก็ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขอบคุณค่ะ